เขาแหลม เขาแหลมเฟี้ยว เฮ้ย แหลมจริงๆแหลมจริงๆ แหลมจริงๆนี้นะคะ จริงๆแล้วชันมาก แต่มันมองด้วยตาไม่ค่อยเห็น แล้วดูฝั่งนี้นะคะ <laughs> และที่เหน็บอยู่ที่หูคืออะไรคะ
วิงเวียน
วิ่งเวียน เขาแหลมทำคนเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนั้นนะคะหนึ่งเฮือก ฝากทายนะคะ หวังว่าจะไม่
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me pressing through.
ฝากกล้องเลย ฝากกล้อง เลย
I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.
อันนี้เรียกปีนเขา
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love.
ไม่รู้เรื่องเลย
I can't forget the day we met.
พูดบ่ออก เลย
You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine.
ถือกล้องด้วยไม่ไหวอ่ะ
With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love.
ขาลงสไลเดอร์
Completely a fool, been waiting for you, my love.
เอาใจช่วยผมหน่อยนะ
Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours.
โอเค
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours.
<laughs> ยังคิดไม่ออกเลยว่าขาลงจะลงยังไง ลมดีมาก ถึงยอดแล้ว คุณพระเจ้า อากาศดีมาก มาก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  ลมเย็น อยู่คะ กำลังจะถึงแล้ว เก่งสุดๆเลย กลับไปให้รางวัล
เหมือนหลับไปตื่นหนึ่งตรงเมื่อกี้
<laughs> กลับไปให้รางวัลโดยการ พา ไป West Wind Trail 32 กิโล เย้ <laughs> อันนี้กำลังจะถึงแล้ว ต้นผึ้งเดียวดาย ในตำนาน เดินไปอีกค่ะ เดินไปอีกค่ะ ตรงไป ตรงไป สุดยอดเลย เย้ <laughs> เพื่อนๆเต็มเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ใครลงตะนาวสีเท่าไหร่บ้างคะ
70 70ครับ
โอ้ย
แต่ซ้อม
ขอให้โชคดี
แต่ซ้อม10 โลครับ
แก๊งนี้ลงเท่าไหร่คะ
ผม
ลง30ครับ
30 ฝากด้วยนะคะ
ลง50
รุ่นอายุ
รุ่นอายุนะ
รุ่นอายุ เยอะ
<laughs> เจอระยะ
นั่นไงต้นผึ้ง
อ๋ออันนี้เท่นะมันเหลืออยู่อันหนึ่ง
ต้นผึ้งเดียวดาย เนี่ยค่ะ ทางลง เห็นริบบิ้นไหม ลงไปทางนู้นนะ
โอ้
เออ น่าวิ่งนะ
น่าวิ่ง
เสียดายอ่ะ ถึงยอดแล้ว เย้ เราคือผู้พิชิตเขาแหลมแล้วในที่สุด เย้ แม้วันแข่งตะนาวสีเทรลจะไม่ได้มานะ แต่ว่าวันนี้มาถึงยอดเขาแหลมแล้ว เย้ ตัวนี้น่ารักจัง เหมือนปอมปอม <laughs> โอ้ย วิวนี้ สวยมาก แต่ขึ้นมาสาย แดดเลยร้อน โอ้โห สวยอ่ะ 3 กิโลครึ่ง แทบแย่ สุดๆ เสียดายถ้าขึ้นมาเช้าๆ หรือว่าช่วงเย็นๆ น่าจะฟินมาก ตรงนู้นมีริบบิ้นนะคะ ทางลงไปอีกฝั่งหนึ่งของตะนาวศรี อันนี้น่าจะเป็นต้นผึ้ง หนึ่งต้น ต้นผึ้งเดียวดาย น่าจะใช่ มีดอกด้วยสีส้มๆ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เย้